โอ้แล้วมันจะจับได้หรอ
ปลาจิ้งเหลนไม่ไหวจิ้งเหลนไม่ไหวอ่ะ
อ๋อจับเลยเนี่ยจับมาเลยอะ
โอ้มันก็ตัวเดียวกันแหละ
โน้ตแล้วสาวอะ
อุ้ยมันไม่มีจับใบมันไม่มีอ่ะ
โน้ตสาวแดงมาอันนี้ สาวแดงมึงอะ
แล้ว
โน้ตแก้สาวแดงโอเคได้ละ
ไม่เหลือไม่เหลือ
โอ้ถ้าเงี้ยไม่ติด
เข้า
เสร็จ
ลองแว่นนี่ลองแว่น
ว้าอะไรเข้าวะ
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวกูยืมไปนี่ก่อนข้างต้องเหรอ
มาแล้ว
ฮะ
เช้ายัง
ไปแล้วไงขึ้นปุ๊บก็ไปเลยใบกระจาย
อะไรจริงนะ
พร้อมอย่างพี่
ไม่ว่าจับมาเตอร์
เฮ้ยไอ้ต้น จำมอเตอร์กูด้วย
สามสี่นะ
กูว่า รอปลาปลาเก็นแห้งก่อนฝาสูบหรือฝาสูบอยู่
ยานะ สามสี่นะ
โอ้โหไม่ได้ก๊อตจะเรียบร้อย
ธรรมดาแล้วไปใช้ช่อง38ก็ต้องอย่างนี้แหละ
แล้วมันไม่ดูมันใช่มันมีตัว
หรือฝาสูบ
นี่นั่นนี่มอเตอร์
ไม่ใช่หรอก ไอ้ใบรุ่นเนี่ยมันแรงลมมันเยอะมันเป่าไม่เล็กถอยลงมาลมมันอะ
เลิกเล่นเลยบอลรุ่นนี้
ขึ้นปุ๊บก็ความเลย
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงไง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใบหักกันดิ
โอ้โห
ใบมันโคตรเปื่อย
มองไม่เห็นประเทศเลย
น่าจะได้นะ
เราใช้ที่มาต้นใช่ไหม
ตัวมาแคสนี่ก็อึดนะ
ใช่ป่ะ
ไม่ได้เอามาอยู่บ้าน
สวยด้วยว่ะ
รุนแรงด้วย
โน้
สวยด้วยเว้ย
ถือดิดูดิเดี๋ยวกูบิน ดูเฮ้ยด้านดิ
จากกล้องรุ่นไหนเท่าไหร่
ดีดีดิ
อื่นนี่หยอดแตงอยู่หมดแหละ
จ้าถูกกว่าเดิมอีก
จ้าเจียนเอาดิเจียนเอาดิ
อะไรวะ
โค้งๆอ่ะ
โคนเทียมไม่โคนแล้วนี่มาเตอร์เลย
ดูดิมันมีป่ะซาซาป่ะ
พี่ทัก
ไม่ซ่ายังไม่มี
พี่ทักมอเตอร์ยี่ห้อนี้
ฮะ
ไม่ยังไม่ซ่า
เสียอย่างเดียวเราไม่เล็ก
เปี้ยนเลยอ่ะ
เริ่มมาละ
ข่าวจั๊วเลยป่ะ
เนี่ย
มันข้าวไปวุ้บมึงอะ
เจียนนี่มันเลย
แล้วมาไหมภาพเนี่ยตอนเนี้ย
ได้ป่ะพี่ชาย
มาดิ
เจียนนี่ได้ป่ะ
ทำอะไร
แล้วชาได้ใช้ต้นเข้าไป
ไม่
ไม่ใช้
ดีไหม
เนี่ย
นี่ไง
นี่มอเตอร์
มองไม่เห็นเลยใช่ไหม
อีเบสดิ
มันคือมัน
มันยังไง
ตัดเข้าไปแบบมันพอมันไม่มีสัญญาณปุ๊บมันหายทั้งจอไงใช่ปะล่ะ
นี่
เออใช่
ได้นะเกี่ยวนะเกี่ยวมันบางนะจ๊ะนะ
แต่คืออันนั้นซัดอันนั้นซ่ามันยังพอมีเห็นเป็นลางๆใช่ปะ
แล้วก็ยาง มีไปนะ แล้วมี
ใช่
นะ
ใช่
แต่อันนี้มันแบบ
แห้งละ
ปุ๊บเหมือน full screen แบบเหมือนสัญญาณหายไปเลย
ไฟแบตมันอ่อนเปล่า
เนี่ย
โนมีกรรไกรไหม
มันไกลไม่มีอะพี่
มีคัตเตอร์
ใช้อยู่ป่ะ
ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ใช่ หลายอัน เร่งเลย
ไฟแบตอะไรออนแบตไม่ไหม้เลย แบตเพิ่งจะชาร์จเมื่อกี้ไง
ที่บอกปุ๊บมัน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งออฟ
ล้มโค้มทีเราเรียบร้อยเทมคูณ
เกมฝาตู้แพงแล้วกำลังใส่ปินล็อกเลยปินล็อกสลักตู้อยู่
เนี่ยเราใส่ไฟ
ไอ้ห้ากู
โอ้นี่มันต้องเชื่อมนี่หว่า
นี่กำลังยืดขา
จอมือที่จอมือถือกูบินได้แล้วเนี่ย
มอเตอร์ตัวนี้ 2,300 ซีซี
ต้องเชื่อม ไม่ทำบ้าง
ไหน
ยังจะมาแย่อีก
แบบ กาแฟร้อนร้อนร้อนนี่ปะ
ถ้ามีตาเปล่าอ่ะ
ร้อนใช่เลย
กล้องโกถอยแล้วนั้น
มันจะเข้มข้นกว่าเดิม
กูเอง
ใช่ป่ะ
ความร้อน เข้มข้นเลย
พี่ตาบอกว่าเลขดีดีตรงไหนวะเนี่ย
ถอยแล้ว
อ้าวเฮียแล้วไงกู
อืม
ป่วยอีกแล้ว
โห
เกี่ยว
ลองบินของเราไหมอะ
เข้ามาเนี่ย
ลองบินของเราไหม
แต่พูดได้เลยนะ
ว่าได้ป่ะ
เบส
ทำไม
ดีเลยเยอะเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
ครับ
ไอสมมติตัวเรามึงเอียงอะไอจอยังไม่เอียงไอนี่
อยู่ครับ
มือผมข้าวหมดเลยบ้านจะเดิน
เอียงแล้วอะ
กลับกันกี่โมงก็เย็นเหมือนทุกทีอะ
ลุกมาเลย
โอ้โห
ไม่ของผมไม่จำเป็น พี่ตุ๊ก ของผมไม่จำเป็น คือไม่จำเป็นไง คือว่า
ไม่จำเป็นทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
ใช่ยังมีเล่นอยู่ไม่เป็นไร
ทิ้งไปเลยมีที่บ้านอีกหลายตัว
เออ ไม่เป็นไรคือไม่ต้องรีบออกมาก็ได้ถ้าเกิดไม่มีธุระอะไรก็
เอาโดนไปถ่ายรูปด้วยโดนอ่ะ
ก็อีกปี 2 ปีค่อยมาซื้อผมก็ยัง
ครับ
ได้ป่ะ
ให้อยู่
ครับ
ยิบยิบอ่ะ
ก็เนี่ยก็อยู่กันครบทุกคนพี่จริงก็เล่นอ่ะ
ฮะ
ยิบยิบ
ยิบยิบแล้วมันยังไงอ่ะมันไม่ดีเลยใช่ไหม
เออ
พี่
มันก็
บินได้
เคยไป
เล่นได้แต่มันยิบหน่อยๆ
ครับ
หูมันไม่ยิบน้อยดิของผมหายเลยนะอ่ะพี่ดูนะผมไปไกลๆนะ
ไปติ้งไฟเลยอะ มองไม่เห็นท้าย
เขาก็
ไม่หายดิ
เดี๋ยวอยู่พึ่งดิ
ยังไม่อยากมาแหละ
อ๋อมีเรื่องคืน
เพราะว่า
แถวๆเนี้ย
ไม่หาย
มันเย็นป่านนี้แล้ว
ไม่หายได้ไง
ก็ได้นี่
คือเขาจะเอา
เนี่ยชัดแจ๋วเลยอ่ะชัดก็อยู่
มาคืนอย่างเงี้ย
ไม่
ใกล้
เราไม่จำเป็นไง
เจอผมหรอกถ้ามาไม่เจอผมหรอกเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว
ชาร์จ
พี่ตุ๊ก
แล้วไม่กูบินหายแล้วบินงั้นแซงหลาย
เขายืมก็รับไป
หลายๆคนสู้เขาไม่ได้
เออหลายๆลำมันอาจจะโดนกวนไงเนี่ยไม่
ก็ไปใต้ไง
พี่พูดไทยเดียวทำไม
เป็นไรเลยอยู่ใกล้ๆอ่ะเป็น
ที่ใต้เมื่อคืนไง
เออใช่เว้ย
ไม่เจอผมหรอกเดี๋ยวผมก็ไป
ถ่ายทอดสดด้วยนะ
เดี๋ยวผมก็ไปแล้วไม่เจอหรอก
เขาใช่ให้อันนี้อะไรวะ
ไปกุดาวันดีกว่า
เฮ้ยไปไหม
ไปดิจะไปซื้อไอตัวตีลังกาบางที่พันกว่าบาท
ต้นไปไหม ไปป่ะล่ะ
ไอโดนอย่างนั้นเยอะนะ
ไปเปล่า
เยอะเลยแหละ
ไปจริงอ่ะ
ซื้อมาเมื่อไหร่โทรบอกนะเดี๋ยวได้ก่อกองไฟรอ
เฮ้ย
จะเผาเลยเหรอ
ทำไมมีสองประเทศอ่ะ
เดี๋ยวจะเผาทิ้ง
เบสไปก่อนดิ
เฮ้ยแต่ผมอยาก
แบตหมด
ไม่เป็นไร
ได้นี่ว่ะ
แล้วพี่
มันเหมือน
โหกำลัง
ไอ้โดรนลำเล็กๆ
เอาแบ
สวย
นั้นน่ะแต่เป็น
ตเข้าอ่ะ
5.8 อ่ะ
จะลบอ่ะ
เราใช้แค่อันเดียวที่มึงเทียบอันนี้อันเดียว ก็ไม่มีอะไร
เบสแต่ใครดับนะ